เจ็ดร้อยสิบ ปีนี่สถานีของผมนี่ถือว่าเราได้ให้ความร่วมมือกับทางจังหวัด อย่างดีมาตลอดนะครับ สถานีนั้นเปิดสปอต แทบจะทุกวันนะครับทุกวัน โดยเฉพาะตัวอาคารนะครับเราทำสติ๊กเกอร์ติดบริเวณประตูหน้าต่างซึ่งถ้าเกิดใครไปเยี่ยมสถานีนะครับก็จะเห็นว่าอาคารของเราแทบจะเรียกว่าเป็นอาคารเจ็ดร้อยสิบปีก็ได้นะครับเพราะว่าเราติดสติ๊กเกอร์ทุกบานหน้าต่างที่ที่หน้าต่างประตูนะครับที่ที่ทำงานนะครับ อีกอย่างก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะได้ฉลองเจ็ดร้อยห้าสิบปีกันแล้วนะครับอยู่ไม่ถึงสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วนะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบหกมกราคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็จะถึง วันเจ็ดร้อยสิบปีนะครับฉลองเจ็ดร้อยสิบปีซึ่งก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมเจ็ดร้อยห้าสิบปีของทางจังหวัดเชียงรายครับ ก็ขอขอบคุณครับ